ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ที่แท้แม่ทัพภาคที่2หลักฐานสำคัญ อดีตผู้พิพากษาอาวุโสศาลฎีกาฟันธงอิงร่วงกลางข้อกฎหมายชัดๆหลุดความลับราชการให้เขมรจากที่วันนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดฟังคำตัดสินคดีถอดถอนนางสาวแพทองธารซึ่งหลายเสียงค่ะก็ให้ความเห็นในเชิงวิเคราะห์ทั้งเห็นว่าผิดและไม่ผิดซึ่งก็พบกับความคิดเห็นทางกฎหมายที่น่าสนใจจากอดีตผู้พิพากษามาให้พิจารณาและยังมีการฟันธงลงไปด้วยว่างานนี้รอดหรือร่วงโดยวันนี้ค่ะ 29 สิงหาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงและในช่วงเช้าวันนี้เองค่ะที่นายวัดติงสมิธนักวิชาการอิสระและอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ในหัวข้อนายกแพทองธารจะรอดหรือร่วงมีข้อเท็จจริง2ฉากทัศน์และข้อกฎหมายอย่างน้อย4ข้อหลักที่ต้องพิจารณาซึ่งเนื้อหาสำคัญบางช่วงระบุว่า1ข้อเท็จจริงในฉากทัศน์ที่1คือคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างแพทองธารกับฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ความยาว 17 นาทีเศษมีข้อความที่สำคัญกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่2ของไทยว่าเป็นบุคคลฝ่ายตรงข้ามไม่อยากให้อังครไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราและข้อความที่ว่าจริงๆแล้วท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจะจัดการให้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องขาดความซื่อสัตย์สุจริตเหตุแห่งการที่รัฐธรรมนูญไทยให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเพราะขาดความซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงการคิดพูดและกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่โกงไม่เอาเปรียบใครและยึดมั่นในความถูกต้องเสมอบทสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซนดังกล่าวข้างต้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแพทองธารไม่ได้คิดและพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจและไม่ได้ยึดมั่นในความถูกต้องจึงถือได้ว่าแพทองธารขาดความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ 2. มีพฤติกรรมเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมมีข้อกฎหมายที่ต้องพิจารณาอย่างน้อย3ข้อต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติแพทองธารทำให้ชาติไทยเป็นที่ดูแคลนในสังคมโลกกระทบต่อศักดิ์ศรีความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาของประชาชนและนานาประเทศเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ซึ่งถือว่ามีลักษณะร้ายแรงต้องไม่กระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แพทองธารได้ทำลายความมีเกียรติ ความน่าเชื่อถือ และความเคารพที่สังคมให้ ต่อบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเข้าข่ายกระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลัก เมื่อพิจารณาประกอบกับต่อมา ทหารกัมพูชามีการใช้อาวุธหนักโจมตีไทย จนก่อให้เกิดความเสียหายแก่โรงพยาบาล ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน และบ้านเรือนของพลเรือน และทำให้พลเรือนไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายสิบราย ถือได้ว่ามีลักษณะร้ายแรง รักษาความลับของทางราชการ บทสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน มีการเปิดเผยมาตรการยกระดับการป้องกัน และการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา จึงเป็นการไม่รักษาความลับของทางราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของราชการ ซึ่งเป็นจริยธรรมทั่วไป ส่วนข้อเท็จจริงในฉากทัศน์ที่ 2 การสนทนาระหว่างแพทองธารกับฮุนเซน เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2568 เกิดขึ้นภายหลังจากที่กองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการเสนอเรื่องมาตรการยกระดับเพื่อให้เข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยเร่งด่วนแล้ว แต่ต่อมาปรากฏว่าไม่มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 กลับมีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา หรือว่าสบทก.แทน จนกระทั่งปัจจุบันมาตรการยกระดับตามหนังสือของกองบัญชาการกองทัพไทยยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อกัมพูชา นับเป็นการไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน เข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ถือได้ว่ามีลักษณะร้ายแรง ผู้เขียนเห็นว่าถ้อยคำที่ว่าอยากได้อะไรก็ให้บอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้ เป็นถ้อยคำที่สอแสดงให้เห็นเป็นนัยยะว่าขอเพียงให้คุณอาบอกความต้องการมา ตนจะดำเนินการให้ในเวลาไม่ช้า แสดงให้เห็นอยู่ในตัวว่าตนมีอำนาจที่จะสนองความต้องการฝ่ายเดียวให้ได้ กล่าวโดยสรุปผู้เขียนเห็นว่านายกแพทองธารร่วงครับ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปลี่ยนแม่ทัพภาคที่ 1 หรือไม่ เปิดลึกบิ๊กไก่มาแทนแม่ทัพใหญ่บูรพาพยัคฆ์ของแท้อยู่สระแก้วเจนสมรภูมิพื้นที่รู้พุงเขมรขยาดจากที่มีการรายงานกองกำลังบูรพาออกมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยบ้านน้องจานพร้อมกับมีการกำหนดแนวทางบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดท่ามกลางการจับตาประกาศขั้นเด็ดขาดกับกัมพูชาที่ลุกล้ำขณะที่ก็มีกระแสจะมีการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่ 1 สิ้นเดือนกันยายนนี้ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 กองกำลังบูรพาได้มีการออกประกาศกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมะมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 กำหนดมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ 29 สิงหาคม 2568 กองทัพบกได้มีการออกมาแจ้งถึงมาตรการดังกล่าว มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคมเป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความปลอดภัยสูงสุด และยืนยันชัดเจนต่อฝ่ายกัมพูชาว่าเขตแดนไทยเป็นพื้นที่อธิปไตยที่ไม่อาจถูกล่วงละเมิดได้ เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับสถานการณ์กองกำลังบูรพาได้กำหนดแนวทางการดำเนินคดีในกรณีที่มีชาวกัมพูชาละเมิดต่อมาตรการดังกล่าวดังนี้ 1. กรณีบุกรุกข้ามเขตแดนเข้ามาฝั่งไทยจะถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 2. กรณีบุกรื้อลวดหนามมีความผิดฐานทำลายทรัพย์สินราชการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 360 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากมีการเอาทรัพย์ไปด้วยเช่นขโมยลวดหนามจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ของทางราชการตามมาตรา 335 วงเล็บ 10 หากเข้าข่ายเป็นการกระทบต่อราชอาณาจักรของไทยอาจมีความผิดตามมาตรา 119 หรือเป็นผู้สนับสนุนตามมาตรา 119 ประกอบมาตรา 129 ต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 หรือเป็นผู้สนับสนุนมาตรา 119 ประกอบมาตรา 129 ฐานกระทำการใดๆที่ทำให้ราชอาณาจักรของไทยเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต 3. กรณีก่อเหตุทะเลาะวิวาทในพื้นที่ฝั่งไทยหากมีการทำร้ายร่างกายปลิดชีพหรือว่าพยายามที่จะปลิดชีพจะถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาและจะต้องรับโทษตามบทบัญญัติของกฎหมายอาญาอย่างเคร่งครัดด้านวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงบัญชีแต่งตั้งนายทหารประจำปีโดยมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญระบุว่าบอร์ด6เสือกลาโหมนัดถกโผทหารบ่ายนี้เตรียมทหารรุ่นที่ 24 ยึด 3 เก้าอี้ขาดอมฤตขยับขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกลุ้นแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่วรยศสราวุธเตรียมทหารรุ่นที่ 28 เข้าลายจอชิงผบ.ทบ.กับอมฤตเตรียมทหารรุ่นที่ 27 ปี 2570 โดยพลเอกพนาแคล้วปทุกผบ.ทบ.ยังคงเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อไปเป็นปีที่ 2 ตำแหน่งที่ถูกจับตามองคือแม่ทัพภาคที่ 1 คาดว่าแม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยาจะขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ตามลายแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักจากเรื่องชายแดนไทยและกัมพูชาซึ่งคาดว่าพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์จะเสนอชื่อแม่ทัพไก่พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพน้อยหนึ่งเตรียมทหารรุ่นที่ 28 จะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่เพื่อจะไปจ่อขึ้น 5 เสือทบในปีหน้าเพื่อชิงผบ.ทบ.กับพลโทอมฤตในเดือนตุลาคม 2570 เมื่อพลเอกพนาเกษียณโดยทั้งพลโทอมฤตและพลโทวรยศมีอายุราชการถึงเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2571 พร้อมกันขณะที่ก็มีการจับตามองรองกอล์ฟพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์รองแม่ทัพภาคที่ 1 เตรียมทหารรุ่นที่ 28 อีกคนที่ก็ลุ้นชิงแม่ทัพภาคที่ 1 ด้วยโดยมีอายุราชการถึงเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2573 ที่อาจจะนั่งแม่ทัพน้อยหนึ่งไปก่อนท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆมากมายอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตามแกะรอยแม่ทัพไก่หรือว่าบิ๊กไก่โดยย้อนไปไม่ไกลค่ะกับโผแต่งตั้งยกย้ายเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 ซึ่งพบว่าบิ๊กไก่แกนนำเตรียมทหารรุ่นที่ 28 ขยับจากรองแม่ทัพภาคที่ 1 ขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยที่ 1 ขยับขึ้นอัตราพลโทสำหรับบิ๊กไก่เป็นนายทหารค่ะที่เติบโตมาจากกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์หน่วยทหารอยู่ภายใต้กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ถือว่าเป็นสายบูรพาพยัคฆ์แต่ตอนมาขึ้นชั้นเป็นผู้บังคับกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เมื่อขยับเป็นพลโทวรยศนอกจากรองแม่ทัพน้อยที่ 1 แล้วยังเป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ด้วยส่วนกองทัพภาคที่ 2 ทีมข่าว The Critics ค่ะได้เคยมีการนำเสนอไปแล้วว่าจองตั๋วไว้ได้เลยกับพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ขยับมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 แทนที่พลโทบุญสินภาคกลางที่จะเกษียณราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493